Feed View ออกใหม่ไถข้อมูลดูตามใจชอบเป็นไทม์ไลน์อย่างกับเล่น IG ไปเลย ไปดูก็ต้องบอกว่าปัจจุบัน Notion อัปเดตล่าสุดครับ สามารถเปลี่ยนมุมมอง Database เป็นแบบ Feed View เราสามารถดูข้อมูลที่เราเก็บเป็น Database ในแบบ Feed View เป็นเหมือนเราปัดไทม์ไลน์นะครับใน FB หรือใน IG ต่างๆนะครับ เอาข้อมูลของเราที่เราเก็บนี่แหละ ปัดเป็นไทม์ไลน์ดูได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปดูข้อมูลครบถ้วนเหมือนเดิมได้แก้ไขข้อมูลและเก็บข้อมูลนะครับใช้งานเป็นเหมือน Notion ทั่วไปได้ แต่ว่าความเจ๋งของมันก็คือมันสามารถที่จะโชว์เนื้อหาข้อมูลของเรานะครับในแต่ละเพจเป็นเนื้อหาไส้ในโผล่ขึ้นมาให้เราดู แล้วเราสามารถกด See More ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราจดลงในพื้นที่ด้านล่างนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะนำออกมาโชว์บนด้านหน้า Database ค่อนข้างยากเราสามารถดูได้หมดเลย แล้วก็ Feed View สามารถตั้งค่าเนาะตอนนี้ยังอาจจะยังตั้งค่าเยอะไม่ได้ยังเป็นพวกผู้เขียนเนาะหรือการตั้งค่าเปิดเพจในรูปแบบต่างๆนะยังมีข้อจำกัดอยู่ แต่ว่าการใช้งานหลังจากนี้จะทำให้คนที่ใช้งาน Notion อยู่นะครับทำงานได้อย่างสนุกมากขึ้นนะครับโอ้บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบโดนใจมากๆ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังสามารถคอมเมนต์ที่ด้านหน้า Feed View แบบนี้ได้ด้วยนะครับก็คอมเมนต์เหมือนใน Notion ทั่วไปเลยนะส่วนการทำงานอื่นๆ ก็เหมือนเราใช้ Database Notion ครับสามารถแชร์ลิงก์ได้ Copy ได้ทั่วไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้งาน Notion มาก่อนเลยนะครับ Soulriwit เรามีสอน Notion ฟรีอ่านต่อในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจให้ด้วยนะครับ